หยาดคะอยู่ๆงานก็เข้า
ถามถึงเรื่องที่
เรื่องโตโน่
เรื่องโตโน่
หยาดคะเรื่องโตโน่เป็นไงคะ
ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะก็อย่างที่โน่ตอบไปแล้วค่ะก็รู้จักกันแต่ว่าไม่ได้อะไรค่ะ
สนิทสนมกันมานานขนาดไหนแล้ว
เขาสนิท
ไม่นานค่ะไม่นานก็
อ่ะพูดต่อเลยจ้ะน้องหยาด
ไม่นานค่ะก็คือรู้จักกัน
อ่า เขามีท่าทีมา
หลายคนจะงงว่าเรารู้จักกันได้ยังไง ไปเจอกันที่ไหน
คือ มีเพื่อนอะนะคะที่เป็นเพื่อนของเขารู้จักกับหยาดด้วยค่ะ
เขามีท่าทีมาจีบเราไหมยะหยาด
ลักษณะคุยกันเนี่ยเป็นสนิทสนมอะไรกันไหมคะ
ไม่ก็คือไม่ได้จีบอะไรหรอก มีโอกาสได้รู้จักกันทำความรู้จักกันเฉยๆอะค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ เพิ่งมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยตอนมีข่าวนี่แหละ
เอาจริงๆแล้ว
โอกาสจะพัฒนามีไหมเป็นไปได้ไหมคะเนี่ย
ตอนนี้ยังค่ะ ยังไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
เจอกระแส
เรานอยกับกระแสที่แฟนคลับเขามาแอนตี้อะไรเราไหม
เจอ
คือจริงๆหยาดอะเป็นคนไม่ได้ติดตาม social นะคะยอมรับเลยว่าไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบพวก social เยอะแต่ว่าคือ เราก็ มีโพสต์รูปใช่ไหมเพราะว่ามีคนก็มาเขียนเยอะแต่ก็แบบ ไม่ได้รู้สึกนอยหรืออะไรค่ะแต่แค่ไม่อยากให้เขาโจมตีกันเอง เพราะว่าอย่างพอมีคนมาว่าหยาด แฟนคลับหยาดเขาก็จะปกป้องเราเหมือนกันเงี้ย เราก็เลยไม่อยากให้เขาแบบว่าตีกันแบบตีกันไปตีกันมาอ่านแล้วเราไม่สบายใจแค่นั้นเอง
เราต้องรีบมาห้ามทับก่อน
ใช่ก็คือแบบ ไม่ได้มีใครผิดใครถูกอะไรแบบอยากให้เราฟังความจริงก่อน
หลังจากมีข่าวเราได้คุยกับโน่ไหมหรือว่าเอ้ยเคลียร์กันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยประเด็น
เจอ
ก็คุยค่ะก็คุยก็เคลียร์ค่ะ
เขาให้กำลังใจหรืออะไรยังไงบ้าง
เขาก็ตั้งแต่แรกอะค่ะเขาก็เป็น คนที่ดีคนหนึ่งนะคือเขาขอโทษตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ โทรมาขอโทษเลยว่าทำให้อะต้อง เดือดร้อนกับเขา แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาก็จะ ขอโทษเนี่ยแหละค่ะ
เจอแบบนี้อยากจะขยายที่จะเข้าใกล้เขาไหมครับ
ไม่หรอกพี่คือมันเป็นเรื่องปกติอะหยาดอยู่วงการนี้มาตั้งแต่เด็กเลย คือหยาดก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอันนี้ถือว่าเบามากเลย
อย่างพี่โน่นี่กังวลมากไหมคะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ากังวลว่าแบบเราจะมาเสียหายเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยเขามีกังวลหรือตกใจไหม
โน่เหรอ เท่าที่คุยกันเขาก็ กังวลนะคะ เขาก็ขอโทษขอโพยไม่รู้กี่สิบรอบแล้ว
เออคือ
เรื่องกระแสแฟนคลับจะส่งผลกระทบให้แบบความสัมพันธ์เราไม่ไปต่อไหมคะ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะนะคะแต่ว่า คือมันยังไม่ได้มีอะไรเลยก็ยังขนาดนี้อะเนาะ
เออ
มันก็ เอาเป็นว่าไม่อยากให้ใครแบบว่าคิดอะไรไปก็แล้วกันค่ะตอนนี้มันไม่มีอะไร
แล้วจริงๆตอนนี้หยาดมีใครอยู่ในหัวใจหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องตรงนั้นน่ะหยาดก็ไม่ได้อยากจะไปพูดหรืออะไรอะค่ะอย่างที่บอกหยาดไม่ชอบพูดเรื่องพวกนี้นะคะ คือถึงหยาดจะคบกับใครหรือคุยกับใครจริงๆอะหยาดก็ขอที่จะเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า คือหยาดขอที่จะไม่เปิดเลยเพราะว่าหยาดก็ไม่ได้เปิดอะไรมาตั้งนาน
พี่อยากคะที่เราโพสต์รูปนี่เป็นเพราะว่าเราต้องการจะหยุดแฟนคลับหรือว่าเป็นเพราะเราตกใจหรือต้องการออกมาชี้แจงอะไรเปล่าคะ
คือตอนโพสต์อะก็คือมันมีคนมาคอมเมนต์เยอะ แล้วก็มันหลายๆกระแสอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวขอใจเย็นก่อนอะไรอย่างงี้
อย่างล่าสุดมีคนไปถามแตงโมแตงโมบอกว่าถ้าคบกันด้วยก็ยินดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือ ก็ไม่ได้มีอะไรกับทางโมอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเรารู้จักกันทำงานตั้งแต่เด็กมาเหมือนกันน่ะค่ะ
ส่วนตัวสนิทกับโมไหมคะอยาก
ก็สนิทนะคะก็มีได้พูดคุยกันค่ะ
แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องนี้มีคุยกัน
มีคุยกันค่ะ
เขามีถามเขามีถาม
เรื่องรายละเอียดขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันแต่ว่า ก็มี โมได้โทรมานะคะแต่ก็คุยกันด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะอืม
กลัวแบบจะผิด
เหมือนโมให้ข่าวว่าถ้าเกิดว่าอยากจะคบกับโน่เขาก็ยินดีให้คำแนะนำอะไรประมาณเนี้ยมันเลยกระดูเหมือนจะไปไกลกันใหญ่เลย
<chuckles> อย่าเพิ่งยินดีเลยมันยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรเลยค่ะอืม
กลัวจะมีปัญหาแบบผิดใจกันลึกๆไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ไม่ได้กลัวตรงนั้นน่ะค่ะ
จริงๆถ้าเขาเดินหน้าจีบเราจริงๆเนี่ยเราเปิดใจพร้อมรับเขาไหมอะคะตัวหยาด
หยาดยังไม่ได้คิดเลยพี่จริงๆตอนเนี้ยบอกเลย คือไม่ใครจีบหยาดตอนเนี้ยก็ต้องเหนื่อยนิดหนึ่งเพราะว่าหยาดทำงานแบบตอนแรกถ่ายละคร3เรื่องตอนนี้เหลือ2เรื่องแล้วแต่ก็ยัง7วันใช่เปล่าคะแล้วพอหยาดว่างหยาดก็เอาเวลาไปเรียนวาดรูป คือหยาดยัง ไม่สามารถจะไปทุ่มเทหรือว่าจริงๆจังๆกับใครอะไรได้ตอนนี้ค่ะ
เป็นช่วงพักใจอะ
โน่นี่ถือว่าตรงสเปค
ก็ไม่ได้มีสเปกอยู่แล้วค่ะ
หลังจากเป็นข่าวคุยกันมากขึ้นไหมคะ
ไม่มากอะค่ะก็ คุยส่วนใหญ่คุยเรื่องข่าวเนี่ยแหละ